ขอความร่วมมือนะคะจากผู้ที่รับชมนะคะ เพื่อความสวยงามและก็ความสะดวกนะคะของนางรำนะคะขอความร่วมมือทุกท่านอย่าเริ่มนะคะ ขอพื้นที่ให้นางรำได้ความสงบด้วยนะคะ นั่นแล้วลงแล้วค่ะเตยล่าแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเทคนิคเลิงนกทาค่ะ นางรำมีเสียงบ่เนาะ นั่นแน่ขอเสียงนางรำอีกด้วยค่ะ โอ้ให้ผู้คนฟังผู้เป็นเบิงไลฟ์สดได้ยินเสียงเต็มที่ค่ะขอบคุณนะคะคณะนางรำจากทางวิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทานะคะขอบคุณคณะผู้บริหารทุกทุกท่านค่ะท่านผู้อำนวยการสิริชัยแท่นแก้วนะคะรวมไปถึงท่านรองผู้อำนวยการทุกทุกท่านนะคะขอบพระคุณนะคะทางทีมงานคุณครูนะคะอาจารย์ทุกทุกท่านที่สละเวลาในวันนี้นะคะนำนักเรียนนักศึกษานะคะทั้งสองระดับชั้นค่ะผู้ใดสนใจให้ลูกให้หลานไปเรียนทางเทคนิคเลิงนกทานะคะรับรองค่ะมีความสามารถแบบนี้แหละค่ะ กองยากกองแหงขนาดนะคะ ฝากด้วยนะคะคุณฝากด้วยไทยแท็กเตอร์นะคะ ร่วมสนับสนุนงานประเพณีบุญบั้งไฟเลิงนกทาในปีนี้ด้วยนะคะ ป้าที่พ่อมีหอดกันหาชาลี่มีหอดสู้ซกบาบาทที่นี่ ใส่บังดูทองสู้ซกเป็นแนวได้ใหญ่อยู่บ่ ฮะ สู้ซกกินอิ่มบ่หรือบ่ท่านได้เข้าห้องน้ำ บ่บ่ท่านได้เข้าห้องน้ำ โอ้สู้ซกขึ้นมาแต่นักเรียนแท้นอนน่ะนอน ลูกหลานอย่าไปใกล้เด้อเด็กน้อยจับไปเด้อคุณพ่อคุณแม่จับมือลูกหลานไว้เด้อ นะคะขบวนจากอวยชัยแท็กเตอร์ค่ะและแน่นอนค่ะขึ้นชื่อว่าอวยไทยแท็กอวยชัยแท็กเตอร์ค่ะรถที่นำมาตอนนี้ก็เป็นรถแท็กเตอร์นะคะ ขาแดนนางไอสวยงามค่ะสวยงามโบกไม้โบกมือด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะรวมไปถึงบั้งไฟ ค่ะเป็นที่สวยงาม นะคะตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะนางไอ่นะคะการแต่งกายโดยชุดผ้าค่ะแพร่ว่าค่ะผ้าพื้นถิ่นของอีสานบ้านเฮาจากทางกาฬสินธุ์ค่ะรวมไปถึงผาแดงนะคะ
จอดรถผิด
สวยงามมากๆเลยนะคะ
จอดรถผิดหมองเมื่อบ่ได้กันบ่แล้วนี่ จอดต้องจอดพุ่น จอดอยู่นี่
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากทางว่าที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสามแยกพร้อมคณะว่าที่สทด้วยนะคะวันนี้ก็มารับชมให้กำลังใจกับพี่กับน้องพี่น้องจับตาเบิ้งดีๆเด้อขบวนต่อไปนี่บานี่เบิ้งคักๆเบิ้งคักๆเรียกพื้นที่ให้แน่ ให้ไล่อยู่มองนี่ละบานี่พี่น้อง มาตาใสล่ะว่าสั่นเทศกิจเราป้องกันเราค่ะจัดพื้นที่ให้งามๆดูให้ให้ไล่อยู่นี่ล่ะ
นั่งเบิ่งนั่นปวดขา
ไฮไลท์อยู่ขบวนนี้พี่น้องคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เตรียมทายไว้เด้อพี่น้องมาตาใสคือสิให้ไล่คักแท้ เป็นขบวนพิเศษมาเบิดทั่วประเทศค่ะ นางรำมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพผู้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ว่าสั่นพี่น้องว่า พี่น้องฮู้บ่เคยเห็นอยู่บ่หมอลำปลาเข้มนั่น เคยเห็นบ่ค่ะที่เคยเห็นติดตามไปทางเฟซบุ๊กบ่ อยากเบิ่งหามกระพริบตาเด้อค่ะเด้อมือนี้เสียงร้องเสียงล่ำเพิ่นมาจากคุณเบิ่งหมอแค้นไว้ดีๆค่ะหมอแค้นน่ะเป็นแพทย์ผู้เด้อค่ะจบแพทย์ผู้นี้ แม่นบ่ค่ะคุณแม่คะหมอหมอแค้นนี่ก็จบแพทย์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับชมว่าคณะที่เราจะมาในวันนี้นะคะเป็นคณะชมรมศิษย์เก่านะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย